เต๋าเวอจิเนียร์ Family สวัสดีค่ะ
Are you sure? Because I saw that one not too much.
ถึงแล้วค่ะ Sunset Beach
Not too much space.
Chesapeake Bay ค่ะ
อ๋อโอเค Can go that way.
แค่เห็นด้านหน้าก็โอ้โห สวยค่ะ ถูกใจเลยค่ะ
โอเค go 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 ขอโทษด้วยนะคะไม่ได้ทักใครเลยเมื่อกี้นี้
พอเข้ามาแล้วขวามือด้านหน้าจะเป็น ห้องพักเหมือนโรงแรมอะค่ะ เขาจะทำเป็นโรงแรมห้องพักรายวัน ทั่วๆไปอะค่ะ
พักนะ ข้างในก็จะเป็น แล้วก็ซ้ายมือ เนี่ยที่เนี่ยมัน
แยกออกจากช่วงหน้าโรงแรมมาก็จะเป็นที่จอดรถบ้านค่ะ ดูแล้วโห ใหญ่ใช้ได้เลยค่ะตรงนี้ค่ะ
โหใหญ่มากอ่ะ แล้วก็คนเยอะมาก มีบ้านคนมาให้เช่าด้วย พามาเที่ยว campground
เห็นเขาบอกว่าทางซ้ายมือไปนั้นก็จะเป็นชายหาด เดี๋ยวจะพาไปดูกันค่ะ
แต่ว่า สวยนะที่เนี่ยสวยนะ
ชอบตรงที่แต่ละล็อกหาเลขที่ง่ายมากเลยค่ะ พอเข้าไปปุ๊บเราก็จะเห็นเลย number มันจะบอก run บอกไปเลยค่ะ แต่ถ้าเป็นบางที่เนี่ยหายากมาก
Wow, there are a lot.
This is them right here, right? So this is 503 right here.
That one us. This one us.
This is ours right here.
You want I go look?
Yeah, I got it back.
เราได้ที่จอดหมายเลข 503 ค่ะ
Yeah, the Raptor is Lewis's. That's the toy home.
พอถึงแล้วก็จะเหมือนเดิมค่ะ คือ พวกเราสองคนก็ช่วยกัน ทำติดตั้ง จอดรถค่ะ ก็จะยุ่งๆกันช่วงนี้ค่ะ
Watch the picnic table.
Big this one.
That's big one.
Yeah, huge.
In the back of there
เทรลเลอร์ที่เห็นตรงซ้ายมือของ
is a garage.
หน้าจอเนี่ยค่ะ
They could put a car in the back of there.
เป็นรถของ
Oh, really?
Yeah.
เพื่อ นของเพื่อน
You have to see it.
โอเค
เขาค่ะ
เขาบอกว่าอันนี้มันมีมันสำหรับใส่รถมาด้วยได้
ซึ่งมีความยาวมาก เห็น นางบอกว่าตรงท้ายมือตรงช่วงธงอ่ะ
You talk about this one?
คือเป็นที่ เก็บ
This one you can put the car.
Yeah,
ของ หรือเป็น storage ค่ะ
put a car in the back.
Really?
สำหรับจอดรถก็ได้
Oh
And it turns
ค่ะ
God, I want to see.
จอดรถคันเล็กๆ ได้หนึ่งคันเลยค่ะ
when you don't have a car in there, it turns into a big, big, big bedroom with a bathroom and everything.
เดี๋ยวจะเข้าไปดู กันค่ะ
Oh, really?
Mm-hmm.
Okay, I want to see that. เนี่ยไม่เคย see ไม่เคยเห็นเลยเขาบอกเอารถใส่ได้คันเนี้ย อันเนี้ยบอกใหญ่ถึงขนาดเอารถใส่ได้อะที่เห็นทั้งหมดเนี่ย ไม่รู้กี่ร้อยล้านอะที่เห็นทั้งหมดค่ะ รถบ้านที่จอดอยู่เนี่ยนะรวมๆกันแล้วนะเป็นร้อยล้านนั่นอะมันราคาแพงมากอะบอกให้ ถ้าเป็น Class A ก็ยิ่งแพง Class A ก็จะเป็นเหมือนรถบัสค่ะ เป็นเหมือนรถบัสนะ น่าจะประมาณรถบัสบ้านเรานะรถบัสใหญ่เลยนะนั่นเขาเรียก Class A ส่วนตัวนี้เขาก็เรียก Class C ซึ่งเป็นราคาที่ย่อมลงมาอีกก็คือมันราคาที่ก็จับได้นะ แต่อย่าง Class C เนี่ยก็จะแพงกว่า trailer นะ แต่ trailer ก็จะมีหลายระดับนะหลายหลายราคานะ เอาแล้วสกูปี้เห็นแล้วเอาละสกูปี้บอกเอาละสกูปี้เอาละถ้าเป็น trailer เนี่ยมันก็จะมีหลายราคา อย่างของลูกสาวลูกเขยเขาก็จะตกประมาณ40,000ถูกกว่าของเราเยอะ แต่มันเป็น trailer พ่วงเนาะแต่ถ้าเป็นอย่างของเราเนี่ยมันก็จะแพงขึ้นมาอีกเนาะของเราเป็นมือสองไง มือสองก็เลยประมาณ ซื้อมาตก80,000กับ90,000อ่ะ ของเราเนาะซื้อมือสองมานะ ถ้าเป็นมือหนึ่งก็ตกประมาณ130,000 130,000 160,000นะคันเนี้ย แต่ว่าปีนี้ก็5 ปีมาแล้วเนาะรถคันเนี้ย ก็คงจะทำแลนดี้บอกว่าเดี๋ยวใช้ไปสัก5 ปีก่อนแล้วค่อยหาเปลี่ยนกันใหม่เอาแบบนี้แหละค่ะก็ยังจะเอาแบบตัวเดิมนี่แหละ แต่ว่าจะเอาใหม่หน่อยเอาแบบอัปเดตหน่อยเนาะเอาแบบแต่ข้างในของเราก็ยังเจ๋งสวยมากเลยของเราอ่ะโอ้เมื่อกี้ขอโทษด้วยนะคะ ไม่ได้อ่านใครเลยตั้งแต่หลุดออกมาจากสะพานเนาะก็ไม่ได้อ่านใครเลยเนาะขอโทษจริงๆนะคะเนาะเพราะว่าพอมันใกล้ถึงปุ๊บมันก็จะยุ่งๆเนาะกำลังสไลด์กำลังสไลด์ เห็นไหมกำลังสไลด์ออก
I don't know what those things are that fell out, but I was in the refrigerator.
Yeah, that's all good.
It's okay. I pick it.
We can put them in the drawer until we leave anyway.
I got it. นะสวยนะสไลด์ออกแล้ว
One 1,000, two 1,000, three 1,000.
Put Winnie put in, put up there. Yeah, thank you. To put up.
Clear over here, don't push and slide out.
แล้วก็จะมีสไลด์ด้านเตียงอีกสไลด์ที่เตียง
Munchie chicken.
เขาก็จะสไลด์เตียงออกไปเห็นไหมคะมันกำลังเลื่อนเห็นไหม เตียงกำลังเลื่อนเห็นไหม ก็จะเริ่มเปิดทาง ก็จะสามารถ
I'm gonna go finish hooking up as soon as I get this out.
เดินได้เนาะ
I just got to hook up the water and the
เรียบร้อยก็เริ่มเป็นห้องใหญ่ๆกว้างๆเนาะ ก็จะเริ่มเป็นห้องกว้างๆใหญ่ๆนะ
Give me a minute, the water will be on.
โอเค I clear everything. Okie dokie วิถึงแล้วเขาถึงมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวดูพี่เต่าทำนิดก่อนนะแป๊บนึงนะ ปิดอันเนี้ย ปิดรถกันก่อนแป๊บนึง แวร์พลาสติก
รถบ้านจะปิดพลาสติกด้านหน้าเพื่อความปลอดภัยเวลาค่ำคืนจะได้ไม่ต้องมีคนมาส่องหน้ารถเราค่ะ
แวร์พลาสติกออก ต้องปิดหน้ารถแป๊บนึง ทุกอย่างต้องทำให้เป็นให้หมดอยู่ที่รถอ่ะ แป๊บนึงนะเดี๋ยวพาไปเดินดูชายหาดกัน
ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติ๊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 งให้พวกเราเต๋าเวอจิเนียร์ Family ด้วยนะคะ
The
ขอบคุณที่ชมคลิปพวกเราจนจบนะคะ แล้วเราจะหาคลิปดีๆ มาฝากในครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
โอเค ปิดอันนี้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราพากันไปเดินดูบีชนะ ไปชายหาดกันเนาะ